บ้าน อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ที่ตั้งจริงๆก็คืออยู่ที่หมู่บ้านไก่แก้วตำบลปะโคอำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ติดกับถนน นะครับ ถนนตรงนี้นะครับบ้านตรงนี้จะอยู่ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวชื่อแพหนองกวักนะครับประมาณ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ติดกับถนนนะครับติดกับถนนตรงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนประมาณ สิบ ห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรได้ เนื้อที่สองงานกับอีกสามสิบเจ็ดตารางวานะครับ ที่ดินถมไว้แล้วทั้งหมด ถมไว้แล้วครับถมไว้สร้างเมื่อประมาณปีห้าแปดห้าเก้านะครับที่ดินถมไว้หนึ่งปีนะครับ เอาเป็น ดินจากหนองนะครับมาถมไว้แล้วก็ ใช้ ใช้ดิน ลูกรังมาโรยด้านหน้านะครับ ถมไว้ปีกว่าๆแล้วค่อยมาสร้างบ้านนะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียว นี่เป็นบริเวณบ้านนะครับบริเวณบ้าน นี้ก็เพื่อนบ้านนะครับรอบบ้าน บ้านหลังนี้นะครับ ห่างจากเพื่อนบ้าน อยู่นิดนึงนะครับพอสมควรมีความเป็นส่วนตัวนะครับ นะครับบ้านนะครับ เจ้าของบ้านนะครับก็แบ่งเป็นโซน มุมสวนนะครับมุมพักผ่อนนะครับ ต้นไม้นะครับต้นไม้ ปลูกพอดีพองามนะครับไม่รกจนเกินไปนะครับ นี่เป็นสภาพ บริเวณบ้านนะครับ เป็นบริเวณบ้าน นะครับ ด้านหลังติดกับถนนเหมือนกันนะครับด้านหลัง มีถนนเส้นเล็กๆนะครับ เนาะ มีความเป็นส่วนตัวครับ ด้านหลังเป็นถนนจึงไม่มีบ้านคน มาอยู่ใกล้ นะครับ นี่ครับเป็นด้านหลังนะครับ สภาพแวดล้อมของ ตัว บริเวณบ้านนะครับ พื้นดินตรงนี้นะครับเป็นที่เดิมๆแล้วก็ใช้ดินมาถมประมาณ สามพัน คันเลยนะครับ สามพัน คันนะครับ ตัวบ้าน ก็ สร้างด้วยต่อเติมด้วยสองล้านกว่านะครับถมดินนี้ สามพัน คันนะครับ บ้านนี้ลงเสาเข็มนะครับทุกต้นนะครับสิบแปด ต้นนะครับ สรุปนะครับบ้านเนื้อที่สองงานกับอีกสามสิบเจ็ดตารางวานะครับหน้ากว้างประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมตรนะครับอยู่ที่บ้านไก่แก้ว ตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับติดกับถนนนะครับใกล้กับ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อว่า แพหนองกวักนะครับ เป็นบ้านสวนในตัวเมืองได้เลยนะครับตรงนี้ รายละเอียดต่างๆสอบถามผมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งราคานะครับ